เห็นไหมดู สีสันสวยงามน่ากินมาก สูตรนี้บอกเลย 3-4 วันปลาหมึกก็ยังกรอบอยู่นะ ลองทำกันดูไม่ยากเลย เรามาเริ่มตำพริกกันก่อนนะ วันนี้ใช้พริกจินดาประมาณ 30 เม็ด เพราะเราต้องการเผ็ดเลยใส่เยอะนิดนึง ครั้งที่แล้วเคยทำไปใส่พริกแค่ 20 กว่าเม็ดยังไม่เผ็ดเลย เราก็เลยอยากให้มันเผ็ด กระเทียมประมาณ 1 กำมือนะ ใส่ลงไปตำเลย เอาแหลกไม่แหลกแล้วแต่ชาวโลกนะ เดี๋ยวเจ๊จะตำให้มันแหลกนิดนึง ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดใส่พริกน้อยกว่านี้ก็ได้นะ แต่ว่าเจ๊ชอบเผ็ดๆ อร่อยดีเนาะ กระเทียมถ้าเกิดใครกลัวเหม็นใส่น้อยกว่านี้ก็ได้ แต่เวลาเจ๊ทำอะไรชอบแบบเยอะๆไว้ก่อน ไม่เกี่ยงเนาะ ได้แล้วนะ นี่แบบนี้ จะได้เผ็ดๆ วันนี้ใช้พริกจินดานะ มันก็ไม่ค่อยเผ็ดมากหรอก โอเค นี่ปลาหมึก ประมาณ 2 ขีดนะปลาหมึก เดี๋ยวเจ๊จะแบ่งทอด 2 ครั้งนะ บางคนเขาอาจจะทอดไม่กรอบนะ แต่ว่าเจ๊จะทอดกรอบๆนิดนึง ใช้ไฟอ่อนๆนะ บอกเลยว่าฉาบเสร็จแล้วเก็บไว้ 2-3 วันปลาหมึกยังกรอบอยู่เลย อร่อยมาก กินเพลินเลยล่ะ ไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะนะชาวโลก คั่วเอา แค่นี้ก็พอละ น้ำมันไม่ต้องเยอะมาก เราจะรู้ได้ไงว่าปลาหมึกมันกรอบ สีมันจะเริ่มเปลี่ยนนะ ออกเป็นแบบขาวๆอย่างเงี้ย แบบเนี้ย ได้ละ ทอดเสร็จแล้วจะได้แบบนี้นะ เห็นไหม กรอบมาก ไม่ต้องล้างกระทะนะ แล้วเดี๋ยวเรา เอาพริก กับกระเทียมลงไปคั่วเลย คั่วก่อนให้มันหอม คั่วให้มันหอมนะ เห็นไหมพริกไม่ได้แหลกนะหยาบๆ เผ็ดแน่นะกลิ่นมาเลย <coughs> น้ำส้มนะ1 ทัพพี น้ำปลา1 ทัพพี น้ำปลา1 ทัพพี น้ำตาลมะพร้าวประมาณ2 ทัพพีนะ เคี่ยวให้น้ำตาลละลายนะ บี้ๆหน่อย เคี่ยวให้มันเหนียวเลย เมื่อกี้ชิมปลาหมึกไปแล้วนะ ปลาหมึกมันไม่เค็มเนาะ จริงๆมันก็ดีนะ แต่ว่าเราใส่เกลือลงไปนิดนึง เพิ่มรสชาตินิดนึง เราจะรู้ได้ไงว่ามันเหนียว ดูเห็นไหม เริ่มเหนียวแล้วมันจะหวดลง และเป็นฟองแบบนี้ โอเค เอาปลาหมึกลงไปคลุก เดี๋ยวพอมันเย็นแล้วนะ มันก็จะเหนียวกว่านี้อีก สะใจเลยชาวโลก ชุ่มฉ่ำค่ะ เสร็จแล้ว สีสันเป็นไงน่ากินไหม เสร็จแล้วปลาหมึกสามรสของเราเห็นไหมดู สีสันสวยงามน่ากินมาก สูตรนี้บอกเลย 3-4 วันปลาหมึกก็ยังกรอบอยู่นะ อาหารว่างอาหารทานเล่นนะ ลองทำกันดูไม่ยากเลย